สวัสดีค่ะ วันนี้นกพามาชมบ้านพูลวิลล่าสุดหรูในโครงการ Sea Breeze Villa พัทยาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ติดทางด่วนขึ้นลงมอเตอร์เวย์เข้าออกกรุงเทพพัทยาระยองง่ายสุดๆเลยค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ จะมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกมีความปลอดภัย และเป็นส่วนตัวมากค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะ ความเป็นส่วนตัวเยอะมากเลยค่ะ และนี่ค่ะมีที่จอดรถอีกมากมาย เวลาจัดปาร์ตี้มากันกี่คันจอดรถสบายสบายเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ ห้องรับแขกสุดอลังการ สามารถรับแขกได้กันแบบจุกๆไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะที่นั่ง โอ้โห ฟินฟินฟินค่ะ มากี่คนก็รับไหว ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น และห้องนอนทุกห้อง สามารถมองเห็นสระได้หมดเลยค่ะ มามาค่ะ มาดูบ้านชั้นสองกันค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำเป็นยังไงกันบ้าง มาตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ ห้องนอนของเรา ว้าว สวยสบายนุ่มมากค่ะ กว้างขวางมากค่ะ กระจกรอบห้องเลยนะคะ และนี่ค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ และยังมีอ่างอาบน้ำอีกนะคะ นี่ค่ะ กว้างขวางมากเลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ นี่เลยค่ะ และนี่ค่ะ ห้องอาบน้ำเป็นส่วนตัวมากค่ะ เป็นไงคะ ชั้นสองเห็นสระน้ำชัดเจน เห็นวิวชัดเจนเลยค่ะ สระว่ายน้ำขนาด สามคูณเจ็ด เมตร พร้อมห้องน้ำในตัวเลยค่ะ ค่ะสวนรอบบ้าน ร่มรื่นสงบร่มเย็นมากเลยค่ะ และนี่ค่ะ คลับเฮาส์สระว่ายน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ แถมโครงการหมู่บ้านอยู่ติดทะเลเลยค่ะ พูลวิลล่าโครงการนี้ไม่ธรรมดานะคะ ระบบการเข้าออกใช้ระบบคีย์การ์ดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้าออกทะเลนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้เหมาะสมกับการพักผ่อนและลงทุนมากค่ะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามหรือนัดชมบ้านได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า นกเลยค่ะ